สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเตรียม กัณฑ์เทศน์นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับจะไปร่วมงานเทศมหาชาติ นะครับ ทางวัดได้จัดให้มี งานเทศมหาชาติขึ้น แต่ไม่ใช่วัดในหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านอื่น นะครับพอดีเขา ทำใบฎีกานะครับ บอกบุญมา เพื่อไปร่วมงานเทศมหาชาติ นะครับ เพราะว่าฤดูนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฤดู ในการจัดกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับประเพณี งานบุญเทศมหาชาตินะครับ พระเวสสันดรชาดก นะครับ ดังนั้นครับในสิ่งที่ จะต้องเตรียมนะครับ เกี่ยวกับกัณฑ์เทศน์ ก็คืออันดับแรกก็คือจะต้องมี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ผมก็เตรียมมาก็เตรียมไม่ได้ครบ 100% นะครับ เตรียมเท่าที่เตรียมได้ นะครับ แต่ปัจจัยหลักๆคือดอกไม้ธูปเทียน นะครับ เพื่อ เป็นเครื่องบูชานะครับ พระรัตนตรัย ต้องมีดอกไม้ธูปเทียนเป็นหลัก ส่วนกัณฑ์เทศน์นะครับ กัณฑ์เทศน์ส่วนใหญ่ เกี่ยวกับเทศพระเวสสันดรชาดก นะครับเขาจะเน้นเรื่อง พวกผลไม้รากไม้นะครับ ก็คือให้มันเป็นแบบป่าๆ เพราะว่าคำว่าพระเวสสันดรชาดก นะครับตำนานที่เราเล่ามาก็คือ เกี่ยวกับป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ก็คือจะต้องมีผลไม้รากไม้ นะครับให้เหมือน ตำนานที่ได้ เล่ากันมานะครับ เกี่ยวกับพระเวสสันดร นะครับที่ พระองค์ได้ไปอยู่ป่า นะครับก็จะฉันนะครับพวกผลไม้รากไม้ นะครับ ดังนั้นครับในเรื่องการจัดกัณฑ์เทศน์นะครับ เราก็จะเน้นพวก ผลไม้ ก็เอาเท่าที่หาได้นะครับก็สมทบกันคนละนิดคนละหน่อย ผลไม้ทุกอย่างเลยครับ ใครที่มีกล้วยมีอ้อยมี ขนุน นะครับหรือว่าผลไม้ต่างๆพวกมะพร้าวส้มโอ ได้หมดทุกอย่างครับ ผลไม้ที่อยู่ในเขตอาคารบ้านเรือนเราหรือว่าตาม สวนตามไร่นาของเรา นะครับก็สามารถมาจัดเป็นรูปแบบของกัณฑ์เทศได้ นะครับ สิ่งที่ผมเตรียมก็คือ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวก มีฟักทองมีมะละกอมีกล้วย เรามีพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับ อาหารสำเร็จรูปก็มีหลายอย่าง เราก็จะมีข้าวสารนะครับ เป็นข้าวสาร1ถุงเป็นน้ำนะครับ น้ำ1โหล แต่ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับต้นเงินนะครับ ต้นเงิน นะครับ คือสิ่งปัจจัยหลักนะครับ ที่จะต้องมีต้นเงิน แต่ในพระพุทธศาสนาจริงๆก็คงไม่มีต้นเงินนะครับแต่ทุกวันนี้ การที่มีต้นเงินก็เพื่อให้ ทางวัดนะครับได้ นำไป ใช้จ่ายนะครับในสิ่งปลูกสร้างต่างๆสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุฏิหรือว่าเป็นห้องน้ำหรือว่าเป็น โรงครัว โรงอาหารต่างๆนานานะครับที่ทางวัดจะ มี รูปแบบของงานโครงสร้างเกิดขึ้นนะครับก็จะมีปัจจัย ที่ญาติโยมนะครับได้นำไปร่วมถวาย นะครับก็ถือว่า ปัจจัยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วย บำรุงนะครับพระพุทธศาสนาของเรา นะครับถ้าเราทำไป ประมาณนี้นะครับก็จะได้แค่สืบสานประเพณีนะครับเกี่ยวกับ เทศพระเวสสันดรชาดก แต่ก็มีหลายคนนะครับว่า เราทำการเทศนะครับในลักษณะนี้ กรณีไป เทศเกี่ยวกับ บุญพระเวสสันดรชาดกนะครับอาจจะมีพวกนางเล็ดมีผักบัวมีขนมนมเนยมากมายหลายอย่างนะครับ แต่ผมเตรียมได้เท่านี้เนาะ ก็คือการเทศนะครับคำว่าการเทศ มันก็จะมีสองรูปแบบ นะครับก็มีการเทศแบบ นำไปร่วม สืบสานประเพณีนะครับพระเวสสันดรชาดก แล้วก็การเทศ เกี่ยวกับเวลามีคน เสียชีวิตนะครับ เวลาเรานิมนต์พระมาเทศนะครับเทศอานิสงส์ เราก็จะจัดการเทศนะครับจำนวน1ชุด นะครับก็จัดลักษณะนี้เหมือนกันครับ ในการเทศนะครับก็จะมี พวกผลไม้รากไม้มีขนมนมเนยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือธูปเทียน นะครับในการใส่ไปในการเทศ ก็จะทำในลักษณะนี้นะครับเหมือนกันครับ ก็คือการเทศที่เราเตรียมอยู่นี่ เพื่อนำไปร่วม สืบสานประเพณีพระเวสสันดรชาดก ครับการเทศเมื่อมีคนเสียชีวิตนะครับถ้าเราได้นิมนต์พระสงฆ์มาเทศอานิสงส์ นะครับก็จะจัดรูปแบบเดียวกัน นะครับก็จะมีนี่แหละลักษณะเนี่ยครับอาจจะ มีพริกมีข้าวสาร มีผลไม้รากไม้มี ทุกอย่างครับที่เราสามารถนำมาจัดเป็นการเทศได้ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็อาจจะ ไม่รู้ลึกเท่าที่ควรนะครับแต่ ที่ผมเคยสัมผัสมา แล้วก็เคยทำมานะครับก็คือ การเทศนะครับเวลามีคนเสียชีวิตนะครับกับการเทศ ใน กรณีสืบสานประเพณีพระเวสสันดรชาดก นะครับก็จะจัดในรูปแบบเดียวกัน นะครับส่วน ปัจจัยนะครับปัจจัยเราจะทำเป็นต้นเงินนะครับต้นเงินลักษณะนี้ นะครับเราจะทำเป็นต้นเงินลักษณะนี้พร้อมครับ ของบริวารนะครับ บริวารกัณฑ์เทศน์นะครับ อันนี้คือบริวารนะครับ บริวารก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถนำไปถวายให้กับทางวัดได้ เพื่อให้ทางวัดได้นำไป ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับกับวัดวาอาราม ส่วน ผลไม้รากไม้นะครับที่เห็นนะครับ ก็อาจจะทำไปเป็นร้อยเป็นพันนะครับเพราะใครก็ทำไปทำไป นะครับ หลังจากเสร็จพิธีการต่างๆ พระท่านก็ พระสงฆ์นะครับท่านก็จะทำทานต่อ นะครับ ก็คือทำทานให้ญาติโยม นะครับใครที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหรือว่าเป็นผลไม้รากไม้สิ่งต่างๆนานา นะครับ ท่านก็จะทำทานให้ญาติโยมต่อไป นะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้ทำบุญไปนะครับ เราทำบุญผ่านพระสงฆ์ พระสงฆ์เมื่อได้รับ บุญจากที่เราได้ทานไปทำบุญไป นะครับ ท่านก็จะทำทานต่อ นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำจนหมดนะก็ทำเป็นบางส่วน นะครับ เพื่อให้คนที่ได้ไปร่วมบุญ นะครับ ได้รับ สิ่งที่พระสงฆ์ได้ทานให้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ของมงคลนะครับ ที่พระสงฆ์ท่านได้ มอบให้ นะครับ ดังนั้นครับวันนี้ก็ เลยถือโอกาสนะครับ มารีวิว พร้อมครับ พูดเรื่องนะครับการเทศนะครับสองอย่าง นะครับตามที่ได้ พูดให้พี่น้องฟังไปนะครับ ก็คือเทศ จัดการเทศนะครับ ในรูปแบบของ การร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีเกี่ยวกับ บุญพระเวสสันดรชาดกนะครับ ก็คือจะจัดลักษณะนี้ แล้วก็การเทศแบบ มีผู้เสียชีวิตนะครับ เราได้นิมนต์พระสงฆ์มาเทศอานิสงส์ นะครับ เราก็จะจัดรูปแบบประมาณนี้เหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ พระสงฆ์นะครับ เวลา นิมนต์ท่านเทศนะครับ เราจะ หาเทียน นะครับ ก่อนจะกล่าวคำภาษาบาลี นะครับ ก็คือจะหาเทียนกลับมา จุดเทียนแล้วก็ปักไว้นะครับ ปักไว้ตรงไหนตรงหนึ่ง ก่อนที่พระสงฆ์จะเทศนะครับ เราก็หาตรงนี้มาจุดไว้ก่อนจำนวนหนึ่งดอก นะครับ อันนี้คือ การเทศนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่เสียชีวิต นะครับ รูปแบบก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ จะคล้ายคลึงกันประมาณ 90% นะครับ ประมาณ 90% ว่าการจัดการเทศ ถวาย พระสงฆ์นะครับกรณีมีผู้เสียชีวิต นะครับจะต้องมีการกล่าวบาลีมีการกล่าวอะไรต่อมีหลายๆอย่าง นะครับถึงจะ สำเร็จผล แต่การไปร่วม นำการเทศไปร่วมกรณี เทศมหาชาติ นะครับเราก็ ถวายพร้อมกันหมดในเวลาเดียวกันนะครับอย่างเช่น มีคนไปประมาณสัก 200-300 คนนะครับอาจจะมีชุดการเทศไป 200-300 ชุด ก็จะทำพิธีถวายในครั้งเดียว นะครับมันก็สะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิวให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมกัน นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอสวัสดีครับ